ครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมลงเพื่อ แบ่งปัน พันไม้นะครับ ก็ เรดอาร์วต้นนี้นะครับ เป็นต้นตั้งแม่นะครับ มีทั้งหมด ก้านใบ8ก้านนะครับ ความสูงอยู่ที่1 เมตร 10 เซนนะครับ แบ่งปันนะครับ ก็คือพวก Black Magic นะครับ ส่วน Black Magic ต้นนี้นะครับ ความสูงอยู่ที่160 เซนนะครับ รวมกระถางนะครับ มีก้านใบ7ก้านนะครับ แบ่งปันเหมือนกันนะครับ เป็นต้นตั้งแม่นะครับ นี่ก็คือพวก บอนเลมอนนะครับ ต้นนี้ก็มีลูกแบ่งปันแล้วนะครับนี่นะ แล้วก็บอนสีพวกนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือวัวแดงนะครับ ก็แบ่งปันหน่อยนะครับ บอนสีในคลิปทุกชนิดนี้นะครับ หากท่านผู้ชมชอบชนิดใดก็แคปภาพมาเลยนะครับ มีลูกแบ่งปันทุกต้นนะครับ แบ่งปันเป็นหน่อนะครับ ไม่ได้แบ่งปันเป็นหัวนะครับ นะ ทุกอย่างแบ่งปันหมดนะครับ ตัวนี้ก็คือบอนสีหนาวนะครับ ตัวนี้โดนน้ำฝนเยอะไปหน่อยนะ สนใจจะแบ่งปันบอนสีชนิดใดก็แคป รูปส่งมาทักผมมาทางไลน์ได้เลยนะครับ ทุกต้นนี้แบ่งปันหมดนะครับ ก็ต้นนี้เป็น Black Magic นะครับ ความสูงอยู่ที่160 เซนนะครับ เป็นต้นตั้งแม่ที่ใหญ่มากเลยนะครับ ต้นนี้มีก้านใบ8ก้านนะครับ ต้นนี้เป็นต้นที่ผมรักมากเลยนะครับท่านผู้ชม
นะนิวแก้วหน้ามา
นี่คือแก้วสารพัดนึกนะครับ แต่ละต้นเป็นต้นตั้งแม่มีก้านใบเกิน 10 ก้านนะครับ ความสวย สวยอลังการงานสร้างมากเลยนะครับ ต้นนี้ก็มีแบ่งปันต้นแม่นะครับ ดูโคนต้นนะครับ ไม่เคยป่าหนอไม่เคยป่าตัดนะครับ ต้นแม่เนี่ย ค่าตัวค่อนข้างจะสูงหน่อยนะครับเพราะว่าความสวยของเขาจะต่างกับ ต้นเล็กๆนะครับนี่นะ
ปีได้อ่ะ
อายุก็เป็น10 ปีแล้วนะครับ
เขาคือก่อยราชาวดีแต่ยังไม่ นี่ตัวนี้ก่อยดังก่อยราชาวดี
ต้นนี้ ไก่ราชาวดีนะครับต้นนี้
ลูกเพิ่งออกไป
ยังไม่มีลูกนะครับ
มีแล้วแต่ออกไปแล้ว
ต้นนี้เป็นบอนสีเอกราชนะครับมีลูกแบ่งปันแล้วนะครับ
ต้องรออีก
ตัวนี้เป็นแก้วหน้าม้าโบราณนะครับ ก็มีลูกแบ่งปันแล้วนะครับ แล้วก็ บอนเสือพรานต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะครับก็เปิดแบ่งปันนะครับ เป็นต้นตั้งแม่นะครับไม่เคยผ่านะครับ ไม่เคยยกยอดแล้วก็ไม่เคยผ่านะครับ ต้นนี้นะครับ ตัวนี้ขุนศรีวิชัยนะครับ ขุนศรีวิชัยต้นนี้ก็มีหน่อแบ่งปันแล้วนะครับ คลิปนี้ผมลงเพื่อที่จะแบ่งปัน พันไม้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น
นางไหม
นางไหมนะครับนางไหมก็มีลูกแบ่งปันแล้วนะครับ
พุ่มมือนุ่มตอง
ต้นนี้นะครับ ห่อเงินห่อทองนะครับ มีต้นตั้งแม่แบ่งปันด้วยนะครับความสูงอยู่ที่1 เมตรนะครับ ถ้าใบชี้ขึ้นบนนี้ก็อยู่ที่เมตร 10 เซนนะครับ มีแบ่งปันต้นแม่1ต้นนะครับ หากสนใจต้นไม้ชนิดใดในคลิปนี้นะครับ แคปภาพทักผมมาทางไลน์ได้เลยนะครับผมจะใส่ ID ไลน์ไว้นะครับ คลิปนี้ผมทำขึ้นมาเพื่อที่จะแบ่งปัน ต้นไม้นะครับ
มันไม่ใช่เลย
ต้นนี้นะครับแบ่งปันนะครับ ห่อหน่อทองนะครับเป็นต้นตั้งแม่นะครับไม่เคยป่าตัดนะครับ หากท่านผู้ชมเอาไปเลี้ยงก็ ไปยกยอดผ่าตัดได้เลยนะครับ นี่นะ สมบูรณ์มากๆเลยนะครับมีทั้งหมด8ก้านใบนะครับ ก็ ลูกๆของบอน Black Magic นะครับ นี่นะความสูงอยู่ที่40 เซน30 เซน20 เซนนะครับ นี่นะ ลูกของบอน Black Magic พวกนี้ก็แบ่งปันหมดนะครับแล้วก็ นี่เป็นแก้วหน้าม้าโบราณนะครับ ส่วนนี้ก็คือเป็นพืชตระกูลซิงโครเนียมนะครับเงินไหลมานะครับ ต้นนี้มี1ใบกับ1หลอดนะครับ ก็แบ่งปันเหมือนกันนะครับลายของเขาสวยมากเลยนะครับ ต้นนี้มี2ใบกับ1หลอดนะครับก็แบ่งปันเหมือนกันนะครับ แต่ว่ากับต้นนี้ ราคาจะต่างกันนะครับหากท่านผู้ชมสนใจก็ทักทายมาได้เลยนะครับ ทุกชนิดในคลิปนี้นะครับที่มองเห็นอยู่นะครับ หากสนใจต้นไหนก็แคป หน้าจอแล้วก็ส่งมา ทักผมมาได้เลยนะครับ คือผมจะแบ่งปันให้ทุกต้นเลยนะครับ มีทั้งแบบต้นแม่แล้วก็ ต้นลูกนะครับ ไก่สุพรรณนะครับตัวนี้ก็มีต้นลูกแบ่งปันแล้วนะครับ
อันนกสีนะต้น
ต้นนี้คือเอกราชนะครับ
ไม่ใช่
ต้นนี้เป็น
มักกะวาน
มักกะวานรังสรรค์นะครับ ต้นนี้นะครับมีแบ่งปันหน่อสองหน่อนะครับ
ไอ้นี่มอนฮอตออกลูกไอ้ต้นนี้ฮอตออกลูก
สวยสวยมากเลยนะครับ ต้นนี้ใบเขายังเล็กอยู่นะครับ
คือแบบจะมาเดชะ ตอนรู้มันอัศเดชะ
ต้นนี้อัศเดชะนะครับต้นเล็กนะครับมี
ไม้เก่า
แบ่งปันนะครับไม้เก่านะครับ คือในคลิปนี้ผมลงเพื่อที่จะแบ่งปัน ต้นไม้นะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจต้นไม้ชนิดใดก็
นี่ กดซับ
แคปรูปแล้วก็ทักทายผมมาได้เลยนะครับ
ไม้เก่านี่กดซับหายากแล้วเหมือนกันเลยนี่กดซับกดซับกดซับ
ต้นนี้คือเกาะซับนะครับ
กดซับ
กอดซับนะครับเป็นไม้เก่านะครับนี่นะครับ
ไฟมันจะโกรธเข้าหากัน
สนใจก็แบ่งปันมาได้เลยนะครับ ต้นตั้งแม่เรดฮาวายนะครับ มีไหลแล้วนะครับนะฮะ แบ่งปันนะครับ ต้นไม้ในคลิปนี้ทุกต้นที่ผมลงนะครับคือ มีลูกแบ่งปันหมดทุกต้นเลยนะครับท่านผู้ชม หากท่านผู้ชมสนใจ ชนิดใดก็แคป ภาพหน้าจอแล้วก็ส่งมา ทักผมมาทางไลน์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ ID ไลน์ไว้ตรง ใต้คลิปนะครับท่านผู้ชม ในช่วงนี้โควิดก็ระบาดหนักขึ้นนะครับ ไปไหนก็ใส่แมสพกเจลล้างมือส่วนตัวนะครับก็หมั่นดูแลสุขภาพนะครับเว้นระยะห่าง เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและก็บุคคลอันเป็นที่รักนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ต้องจากลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ